ผ่าประเด็นดังวันนี้ในวันที่โควิด สิบเก้า มีแนวโน้มการระบาดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าสายพันธุ์โอมิครอนที่กำลังระบาดอย่างรวดเร็วตอนนี้มันไม่ได้มีอาการหนักไม่ได้ป่วยหนักอัตราการเสียชีวิตก็ยังถือว่าต่ำอยู่ก็เลยไม่ได้กังวลมากนักแต่อย่าลืมนะครับว่ายังมีกลุ่มเสี่ยงที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนั่นก็คือเด็กเล็กครับอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีที่มีอยู่กว่า ห้า ล้านคนซึ่งตอนนี้มีหลายหน่วยงานที่ประกาศเตือนออกมาแล้วนะครับว่าการระบาดของโควิดครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีเด็กที่ติดเชื้อคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดเลยทีเดียวสอดคล้องกับข้อมูลของศบคที่บอกว่าเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมป่วยเพิ่มขึ้นเนี่ย เจ็ดพัน คนเป็นเด็กถึง หนึ่งพัน คนนะครับซึ่งถือว่าเป็นประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับทางรัฐบาลก็เลยบอกว่ากำลังเร่งสำรวจความประสงค์อยากจะฉีดวัคซีนและคาดว่าน่าจะเริ่มฉีดให้ได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ ก่อนอื่นไปดูภาพรวมทั่วประเทศนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้กับนักเรียนที่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเป็นเด็กโตนะครับป หก ม หนึ่ง ถึงม หก ปวช หนึ่ง ถึง ปวช สาม ปวส หนึ่ง ถึง สอง นะครับ ทางกระทรวงศึกษาธิการเขารายงานข้อมูลณวันที่ สิบเอ็ด มกราคมหรือเมื่อวานนี้มีนักเรียนที่ประสงค์ฉีดวัคซีน สี่ล้านสามแสนกว่าคนจากจำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้าล้านหนึ่งแสนกว่าคนคิดเป็น แปดสิบสามถึงแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และตอนนี้มีนักเรียนที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว สี่ล้านหนึ่งแสนกว่าคนคิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สองฉีดไปแล้ว สามล้านกว่าคนคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการแถลงข่าวของศบควันนี้ยังได้มีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาอายุ ศูนย์ถึงสิบเก้า ปีระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคมปี หกสี่ ถึง เจ็ด มกราคมปี หกห้า คุณผู้ชมจะเห็นว่าถ้าเกิดมีกราฟขึ้นมานะครับ จะเห็นเลยว่าแนวโน้มก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ป่วยเด็กนั้นลดลงเล็กน้อยแล้วแต่พอหลังปีใหม่มาเนี่ยมีผู้ป่วยเด็กมากขึ้นครับจนวันที่ เจ็ด มกราคมตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบหก รายในจำนวนนี้เนี่ยเป็นเด็กมากถึง หนึ่งพันสี่สิบแปด รายหรือคิดเป็นเกือบๆ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยกทมพบผู้ติดเชื้อมากที่สุดตามด้วยชลบุรีแล้วก็อุบลราชธานีไปฟังเสียงครับ
เป็นรายงานของวันที่ เจ็ด มกราคมปีนี้นะคะ จากผู้ติดเชื้อทั้งหมดในวันที่ เจ็ด เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบหก คนเนี่ยพบว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาหรืออายุ ศูนย์ถึงสิบเก้า ปีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด คน หรือว่าคิดเป็นประมาณ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ สิบ จังหวัดสูงสุดของการติดเชื้อในกลุ่มนักเรียนนักศึกษา ช่วง หกถึงสิบแปด ปีนะคะ พบมากที่สุดเลยก็คืออันดับหนึ่งกรุงเทพมหานครนะคะอันดับที่สองชลบุรีอันดับที่สามอุบลราชธานีอันดับที่สี่สมุทรปราการแล้วก็อันดับที่ห้าพังงา ใน รูปนี้ก็จะเห็นถึงอันดับที่สิบเลยนะคะโดยที่สาเหตุในการติดเชื้อก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเมื่อลงไปสอบสวนก็พบว่ามักจะเป็นคนในครอบครัวนะคะถ้าเป็นเด็กนักเรียนถ้าเป็นคุณครูก็จะ สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันที่เป็นเพื่อนร่วมงานนะ
จะเห็นว่าเด็กโตเนี่ยฉีดวัคซีนกันไปแล้วส่วนใหญ่นะครับขณะที่การฉีดวัคซีนให้เด็กเล็กทางกระทรวงศึกษาธิการเตรียมแผนการจัดสรรวัคซีนให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีขณะนี้กำลังสำรวจตัวเลขและสำรวจความยินยอมของผู้ปกครองโดยในระบบของกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงอื่นๆมีนักเรียนที่อยู่ในระบบประมาณ ห้าล้านสองแสน คน ทางกระทรวงศึกษาธิการจะเปิดลงทะเบียนแจ้งความประสงค์รับวัคซีนในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับและคาดว่าจะเริ่มฉีดให้ได้ในเดือนหน้ากุมภาพันธ์ ส่วนรูปแบบการฉีดก็จะใช้แบบเดิมกับที่ฉีดให้กับเด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี แล้วในมุมของผู้ปกครองล่ะครับพร้อมแค่ไหนที่จะให้ลูกหลานฉีดวัคซีนวันนี้ทีมข่าว MONO29 ได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้ปกครองของเด็กๆย่านบางพลัดและนนทบุรี ส่วนใหญ่บอกกับทีมข่าวนะครับว่าพร้อมจะให้บุตรหลานฉีดครับเพราะเป็นห่วงลูกหลานกลัวว่าจะติดเชื้ออยากให้ลูกหลานมีภูมิคุ้มกันเพราะว่าสถานการณ์การติดเชื้อค่อนข้างรุนแรง แม้จะกังวลเรื่องผลข้างเคียงบ้างเพราะว่ามันก็มีข้อมูลอยู่บ้างนะครับว่าฉีดวัคซีนไปแล้วอาจจะมีผลข้างเคียงแต่เราผู้ปกครองเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นไปฟังเสียงครับ
น่าจะพร้อมนะตอนนี้น่าจะพร้อมเพราะมันมัน เอ่อโควิดมันมาเยอะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวไงกลัวเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยคือก็อยากอยากให้ฉีดอะฮะอยากให้ฉีดคือคิดว่ารัฐบาลเขาคงไม่หลอกเราหรอก
ก็ถ้าทางกระทรวงเขาได้ออกวัคซีนมามั่นใจว่าฉีดแล้วมันไม่อันตรายต่อเด็กนะคะก็ควรจะฉีดค่ะมันจะได้มีภูมิคุ้มกันนะคะก็คุณยายก็เห็นว่าน่าจะฉีดก็ไม่คิดอะไรมากค่ะคนที่มีอย่างนั้นแบบว่าเขาอาจจะมีโรคร้ายๆมากๆอ่ะโรคนะโรค โรคประจำตัวหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันถึงได้เป็นอันนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องนึง